สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 8 ธันวาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด วันนี้วันศุกร์นะ ก็ขอให้แสนสุขกันทุกๆท่าน จัดมาฝากกันแบบเนื้อเนื้อเน้นเน้น4ตัว นะ 4 ตัว 4 EP และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 1 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 1 ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ฮอฟเฟนไฮม์กับโบคุม ห้ามพลาดในประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปฮอฟเฟนไฮม์กับโบคุม ศึกบุนเดสลีกาแข่งขันกันตอน 2:30 สนนราคาให้เจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์ต่อครึ่งควบลูก ฮอฟเฟนไฮม์ ปัจจุบัน เป็นทีมอันดับที่ 6 มีอยู่ 20 คะแนน โบคุมอยู่อันดับที่ 12 มีอยู่ 13 คะแนน ก็เข้าใจได้ครับด้วยความเป็นเจ้าบ้านของฮอฟเฟนไฮม์ด้วยอันดับและคะแนนตารางที่ดีกว่า และอาจจะรวมถึงชื่อชั้นทีมด้วย ราคาเปิดมาครึ่งควบลูกก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อ แต่อย่างไรก็ตามครับ ตามดูต่อครับ ผลงาน 5 เกมหลังสุดของฮอฟเฟนไฮม์ ปรากฏว่าไม่ชนะเลย ฟอร์มแผ่วไปดื้อๆ เสมอ 2 แพ้ 3 การลงทุนกำไร 1 เกมเจ้า 2 ขาดทุน 2 ส่วนโบคุม แม้อันดับจะดูเป็นรองคะแนนน้อยกว่า แต่ 5 เกมหลังสุดถือว่าดูดี เพราะพวกเขาไม่แพ้เลย ชนะ 3 เสมอ 2 การลงทุนกำไร 3 เจ้า 1 ไม่ขาดทุน ก็ต้องบอกแหละครับ ถ้าดูจากอันดับและคะแนนฮอฟเฟนไฮม์ดูดีกว่า ความเป็นเจ้าบ้านด้วยอะไรด้วย แต่ถ้าดูที่เนื้อผลงานและการลงทุนโบคุมดูดีกว่า การเจอกัน 5 ครั้งหลังสุด โบคุมชนะ 3 ครั้ง ฮอฟเฟนไฮม์ชนะ 2 ครั้ง และนี่คือข้อมูลพื้นฐาน ส่วนตัวพูตัวแฮนดิแคป จากเจ้าทั้ง 5 ราย ปรากฏว่าในส่วนของราคาพู เป็นการลักษณะเปิด เสียงข้างมาก 4-1 4-1 ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องฮอฟเฟนไฮม์ 4-1 ปรับราคาลดลงในช่องเสมอ 4-1 ปรับราคาลดลงในช่องทีมเยือนโบคุม พูเลือกโอกาสเสมอกับโอกาสของโบคุม แฮนดิแคปเป็นฮอฟเฟนไฮม์ต่อครึ่งควบลูก 4-1 ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และ 4-1 ปรับราคาลดลงในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะฉะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้อยู่กับโบคุม เมื่อบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐานอย่างที่กล่าวข้างต้น สวนรองโบคุ้ม เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่1ใน EP 1 ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ครับ นี่คือขุนพลของค่ำคืนวันศุกร์ตัวแรก ที่บอลโอเคจะส่งไปหากำไร ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 2 ถึง EP 4 รบกวนติดตามด้วยขอบพระคุณครับ